เห็นครั้งแรกก็ถูกใจใช่เลย มาที่ตี๋รถสวยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโตโต้ก็ได้มาทำการส่งมอบรถให้กับพี่น้อยนะคะพี่น้อยเดินทางมาจากที่ไหนคะวันนี้
เชียงใหม่ค่ะ
มาจากเชียงใหม่เลยนะบอกคนทางบ้านหน่อยเลยพี่เป็นไงรถที่นี่สวยไหม
สวย
ถูกใจไหม
ถูกใจบริการดี
สุดยอดเลยปะ
สุดยอด
ได้ข่าวว่าวันนี้ซื้อเงินสดเลยใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าต้องมั่นใจอะไรแน่นอนถ้ากล้าซื้อเงินสดกับที่เราเนี่ยเขามีแบบบริการเนาะก็ดูแลซ่อมศูนย์ให้2 ปี 20,000 โล
ใช่
นะดูแลกันไปยาวๆเลยอยู่เชียงใหม่สมมติว่ารถมีปัญหาเนี่ยเข้าศูนย์ที่เชียงใหม่ได้เลยพี่โอเคไหม
โอเคค่ะ
นะมั่นใจอะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อย
มั่นใจบริการดีรถสวยดูแลดี
ใช่ไหมดูแลดีขนาดนี้นะคะไม่ซูไม่ได้แล้วนะพี่นะ
ใช่ ใช่ มาดูที่เดียว
แล้วก็จบเลย
จบเลยหอบเงิน <laughs> หอบเงินมาเลย
เอาเงินมาเลย สุดยอด เดี๋ยววันนี้ก็ส่งพี่กลับเชียงใหม่เลยนะมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะเอารถออกเลยวันนี้นะคะพี่ขาสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะถ้ายังไงออกรถคันนี้ไปแล้วหนูขอให้พี่นะโชคดีแล้วก็ได้เงินได้ทองร่ำรวยนะเอาไปประกอบธุรกิจต่อนะพี่นะเดินุทางปลอดภัยนะพี่กลับเชียงใหม่เลยนะ
สาธุ สาธุ สาธ ค่ะ
ถ้ายังไงมีอะไรโทรหาโตได้สำหรับวันนี้นะคะโตโต้กับพี่น้อยนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่สวัสดีค่ะ